ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ ก็มาพบกัน ใน อี พี ที่สองนะครับ หลังจากที่ อี พี หนึ่ง ตัดสติกเกอร์ แบบเขียนเอาในสติกเกอร์นะครับ ทีนี้ก็ เป็น อี พี สอง นะครับ สำหรับช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ เป็นรวมเรื่องราวต่างๆนะครับ อยู่ในช่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวที่ไปเจอเจอในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมารวบรวมกันอยู่ในช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สอง ของการตัดสติกเกอร์นะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับแบบที่สองนะครับ ก็คือเราเอาแบบมาจาก คอมพิวเตอร์นะครับ เอาแบบมาจากคอมพิวเตอร์ อันนี้เรามีแบบ อันนี้ผมจะเอาแบบมาจากคอมพิวเตอร์ อันนี้แบบ ออกแบบเองนะครับ แล้วก็ตามแบบเลยนะครับ ตัดไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ก็วัดกับสติกเกอร์นะครับ ทากับสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบที่สองนะครับ แบบที่เรามีแบบแล้ว เอาแบบมาจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้กาว กาวน้ำนะครับ กาวน้ำทาลงไปบนสติกเกอร์เลยนะครับ ไม่ต้องทาเยอะมากนะครับ เดี๋ยว ก็ลูบ ลูบให้ทั่วนะครับ เพื่อ กระดาษจะได้ กระดาษจะได้ติด ดีนะครับ อันนี้ก็ แล้วก็เอา แบบของเรานะครับ มาแปะทับลงไปในสติกเกอร์เลยครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น เป็นกาวน้ำนะครับ กาวลาเท็กซ์ก็ได้ กาวน้ำก็ได้ แต่กาวน้ำจะดีกว่า เพราะจะมีที่ ที่ทาด้วย เราไม่ต้องทาเยอะนะครับ ทาเยอะแล้วมันจะ จะเยิ้มแล้วมันจะตัดแล้วมันจะยุ่ยนะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้ให้แห้งยิ่งดีนะครับ อย่าง อย่างตัวนี้ผมออกแบบเอง อันนี้ อันนี้แห้งแล้วครับ อันนี้แห้งแล้ว แบบเดียวกันนี่คือติดกาวเหมือนกัน อันนี้ผมออกแบบเอง เดี๋ยวจะลองตัดตัว ตัวนี้ให้ดูก่อนครับ นี่เราก็ตัดตาม ตาม ตามแบบเลยครับ ต้องปล่อยปล่อย กาวไว้แห้งสักหน่อยนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัด ถ้าตัดเลยเนี่ยมันกาวมันจะไม่แห้งแล้วกระดาษมันจะจะยุ่ย แต่ตอนนี้ผม จะตัดตัวที่ ติดกาวไว้ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ที่ออกแบบไว้แล้ว อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับแบบสำหรับที่เรา มีแบบ มาจากคอมพิวเตอร์ ก็ ตัดตาม ตัดตามตัวหนังสือเลยนะครับ ตัดตามตัวหนังสือที่ ที่เราออกแบบแล้วก็ติดลงไปในสติกเกอร์นะครับ อยู่ที่ เราจะแบบมาจากไหนนะครับ ส่วนมากจะได้มาจากคอมพิวเตอร์นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ ลอกออกเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเรา เราตัดหมดแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ตรงไหนที่เรายังยังไม่ได้ตัดมันก็จะดึงไม่ออกนะครับ ครับลอกลอกกระดาษออก ตัดเสร็จก็ลอกกระดาษออก ครับตรงตรงที่ไม่เอานะครับ พวกหัวพวกอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นตัวเป็นผมออกแบบเองนะครับตอนนี้ จะทากาวไว้แล้ว ก็ดูไปเรื่อยๆครับ กระดาษขาดไม่เป็นไรครับ ขอให้ให้ตัดเข้า ถ้าถ้ากระดาษยุ่ยก็เปลี่ยนใบมีดนะครับ เปลี่ยนใบมีดใหม่ก็ได้ครับ นี่ครับก็จะประมาณ ประมาณนี้แหละครับ ตัดไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เก่งศิลป์ก็เอาแบบมาจาก คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ยังตัดไม่หมด ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ใจเย็นๆนะงานงานศิลป์ งานศิลปะก็ไปเรื่อยๆครับ แต่สำหรับ สำหรับคนที่ เขียนสวยก็ เขียนลงในสติกเกอร์เลยก็ได้ครับ ก็ก็จะลอกออกก็ประมาณประมาณนี้แหละครับ อันนี้นี่แบบตัดตามตัวหนังสือ นี่เราก็ลอก ลอกออกออกหมดเลยให้เหลือไว้แต่ แต่ตัวหนังสือ นี่ครับ มันเป็นพลาสเอ่อมันเป็นสติกเกอร์ พี วี ซี นะครับ ไม่แพงครับนะครับ ทำแบบสติกเกอร์ ตัดแบบเร็วๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ เอาเทปกระดาษลอกออกเหมือนกันแล้วก็ ดึงตัวหนังสือออกมา ดึงตัวหนังสือออกมาจากกระดาษ นี่ครับ ก็จะหลุดออกมาเป็นตัวหนังสือออกมาละ ตัวหนังสือออกมานี่ครับ อยู่กับสติกเกอร์ เวลาเราจะไปติดทับอีกสีอื่นก็ได้ หรือจะมาติดใส่นี้นะครับเนี่ย เราจะมาติดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดให้ดูครับนี่ครับ ลอกปิดได้เลยครับ ทับเลย จะไปติดกระจกติดอะไรก็ ค่อยๆลอกออกนะครับ ค่อยๆลอก นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้แกะตามตามแบบที่เรา เรามีแบบนะครับ พวกนี้เหมือนกัน ที่ผมออกแบบไว้ แล้วก็เอาไปติดแบบติดกาวสติกเกอร์เหมือนกัน ก็จะได้แบบนี้ อยู่ที่ว่าเราจะไปติดกับอะไรนะครับ นี่แบบตัดแบบเร็วๆนะครับ ให้ให้ทุกท่านได้ ได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นแบบเขาสั่งหรือว่า เราต้องการแบบไหนเราก็ต้องทำละเอียดกว่านี้นะครับอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูว่ามันจะเป็นเป็นรูปแบบนี้ ติดกระจกรถก็แบบนี้ แบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นราคาสินค้าก็ ประมาณแบบนี้ จะมาตัดตัวนี้กันครับต่อ ตัวนี้น่าจะแห้งแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้องทากาวเยอะนะครับ พวกนี้เอาแบบมาจากคอมพิวเตอร์มันจะ มันจะง่ายนะครับ มันจะเป็นดำมาหมดเลยง่าย แล้วก็ขีด ขีดตามแบบไปเรื่อยครับ แต่ต้อง ต้องให้แห้งหน่อยสักหน่อยนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดเลยครับทากาวเสร็จอย่าเพิ่งตัดเลย ตรงนี้เอาคนละเอาคนละสีก็ได้ครับพวก ภาษาอังกฤษนะเราจะเอาไปตัดทีหลังเอาเป็นสีอื่นก็ได้ ไอ้สติกเกอร์พวกนี้มันมันไม่แพงครับ ไม่แพง เป็นสติกเกอร์ พี วี ซี นะครับมันไม่แพง ครับลอกออกทิ้งไปเลยครับ ตัดไม่ขาด ว่าเราปล่อยกาวไม่ไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือ รีบ รีบทำให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็เลยมันไม่แห้งเท่าไหร่ครับจะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษผมยังไม่ได้ตัดตัดเฉพาะร่มครับ นะครับก็จะเป็นรูปร่มแล้ว ภาษาอังกฤษผมไม่ได้ตัดนะครับ ตัดให้ดูเฉพาะ ตัวร่มนะครับ ตัดทิ้งออกไปเลย ครับเอาให้ ตัดออกไปเลยครับ นี่ครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ตัดตามแบบ ถ้าอย่างนี้คือไม่ต้องติดอันนั้นก็ได้เราลอกติดได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้กาวก็ได้ เพียงแต่ว่า พื้นผิวที่จะติดต้องเอาน้ำ อันนั้นสักหน่อยนะครับ ดึงออกมาเลยก็ได้ แต่ว่าต้องมีน้ำอย่าให้มันเหนียวเกินนะครับ น้ำพอ มันสักนิดหน่อย นะครับก็ประมาณนี้ครับเนี่ย แต่ว่าเวลาถ้าทากาวต้องปล่อยให้แห้งสักหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดเลยที่สำคัญ แบบที่สองเนี่ยอย่าเพิ่งตัดเลยแล้วมันจะยุ่ยแบบที่ผมตัดตะกี้เพราะว่า ผมรีบ รีบทำให้ทุกท่านดูไงครับ เวลาจะติดก็ใช้เทปลอกก็ได้ครับ เทปลอกก็ได้ หรืออย่างผมไม่ลอก อันนี้คือทำให้ท่านเป็นตัวอย่าง ผมก็จะดึงมาเลย ปั๊บ นี่ครับ เป็นร่มครับนี่ครับ นี่ร่ม ก็จะประมาณนี้ครับ มีอีกมันมีหลายวิธีครับบางทีเขาก็ ติดกับวัสดุแล้วก็เนี่ยอย่างติดวัสดุเนี่ย อันนี้ผมตัดก็แบบ ติดสติกเกอร์ไว้แล้วก็กรีดกรีดตามนี่เลยครับ ติดสติกเกอร์ไว้แล้วกรีด กรีดกับแผ่นไม้อัดเลยครับตัวนี้ สอวาดแล้วก็กรีดตาม แค่นี้มันจะง่าย ถ้าเป็นไม้อัดได้แต่ถ้าเป็นกระจกแล้วมันจะเป็นรอยนะครับ เป็นไม้อัดกรีดตามได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดแบบที่สองครับเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมที่ติดตามขอบคุณครับ